ไอ้จะเข้าไปวะเนี่ย
ฮะ สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวงาน แข่งเรือยาวของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราพามาชมเที่ยวงาน ดูบรรยากาศยามค่ำคืน วันนี้ มีอะไรมานะ
ฮะ
วันนี้มีอะไรมาแสดงคอนเสิร์ต
อะไรอ่ะไทยรถแห่ ไทยรถแห่
ไทรถแห่ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงไทรถแห่น้องกี้ก็มาวันนี้อันนี้ก็
น้องส้มเลยนะคะน้องกิ๊กนะคะ
มากันเยอะแยะเลย น้องส้มก็มา
โสดนะคะโสด
<laughs> วันนี้มาเยอะแยะเลยสาวๆครับ
วันนี้
คนเยอะมากครับวันนี้
ไม่ได้ทักทายเลยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ
งานประจำปีเหรอใช่ไหม
ก็เป็นงานประจำปีจัดเป็นงานประจำปี
ของ
ก็จะมีทุกปีสำหรับ
อำเภอบ้านหมี่ลพบุรีนะคะ
งานแข่งเรือยาวนะครับ
ใส่ก่อนคนเยอะคนเยอะ กาดอย่าตก
ต้อง ขอบอกเลยว่า ต้องใส่แมสก่อนนะครับเพราะว่าเป็นที่ คนพลุกพล่านมากนะครับเสี่ยงต่อการ ติดเชื้อโควิดจริงๆแล้วประเทศไทยก็ไม่มีนะครับไม่มีคนติดเชื้อ แต่ว่าเราต้อง การ์ดอย่าตกครับตั้งการ์ดไว้ก่อน อันนี้เป็น ผ้าฝ้าย ทำอะไรนะ <laughs> กำลังแต่งตัว <laughs> แต่งตัวยังไม่เรียบร้อย
แต่งตัวอยู่
ตอนนี้ด้านในก็กำลังจะทำการแสดงนะครับ คนก็กำลังเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ
น้องบอกว่า
อันนี้จะเป็น ผ้ามัดหมี่ นะครับเป็น มัดหมี่แสงจันทร์ผ้ามัดหมี่
ไอ้ ผมถามมา ไอ้จะรู้ได้ยังไงว่าคนเยอะคนน้อยมันไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
เขาปิดไว้หมดแล้วกัน
ปิดไว้หมด
ให้พี่ขี่คอแล้วส่อง
<laughs>
ไม่ใช่ฮอขี่นกกระจอกเทศ ไม่บอกให้แม่ด้วยแบบแม่ด้วยหัวแต่ก็
คนเยอะมากครับวันนี้ ขอบอกเลยว่า วันนี้คนมาดูไทยรถแห่แบบอุ่นหนาฝาคั่งมาก
น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไปดูหาอะไรกินก่อนครับ คนแน่นมากข้างในต้องเดินออกมา แล้วก็หาอะไรกินกันก่อน
ค่ะขอยกมือโบกมือค่ะ
อันนี้ ขนมถังแตก
ขนมถังแตก
<laughs> กินไหม
น่ากินมาก
เคยกินไหมเคยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก
อ่ะฮะ น้ำส้มนะคะ
เดี๋ยวเราจะ พาท่านผู้ชมเดินออกมารอบนอกครับมาชม โซนขายสินค้าขายของกินกันครับมาชมบรรยากาศรอบนอก เพราะว่าเมื่อกี้เดินเข้าไปข้างใน
ดักแด้ค่ะดักแด้
ได้
คนเยอะมาก
ทอด
เหลืองอร่ามนะคะโอ้โหเนื้อนุ่มแล้วหอมไม่มีเหนียวค่ะรับรองได้แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดอร่อย
นก
อัน
ถึงใจ
กระทา
นี้แหละนกกระทา
แน่นอนนะคะ หยุดไม่อยู่ค่ะความอร่อยเนี่ยนะคะรออยู่ตรงนี้แล้วนกกระทาหันตัวโตๆเป็นราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยซึ่งเป็นเจ้าแรกที่คิดสูตรนี้ขึ้นมาแล้วเอามาให้ท่านได้ลองค่ะนะคะย่างกันเกรียมๆเลยเนื้อเหลืองๆเลย
นกกระทาหมุน ลองไหมล่ะ
นะคะย่างไฟ
ไม่เอา
ร้อนๆเลยนะคะ
ลองไหม
ไม่กล้ากิน
แหม
อันนี้อะไร
ความร้อน
อมยิ้ม
อมเยี่ยม อมเยี่ยม
อมและยิ้มนะคะ
สมัยเด็กๆชอบมากเลยครับ ไม่รู้ว่า
เนี่ยทุกวันนี้ยังต้องไปตามเก็บข้าวฟันอยู่เลยเนี่ยน้องอุ้มอ่ะ
จำกันได้ กินจนฟันผุ อันนี้ปลาหมึกย่าง อ๋อเยอะมากครับ คนเยอะมาก มีทั้งสองฝั่งนะครับ มีทั้งสองฝากฝั่งเลย
เยอะมากไม่รู้จะกินอะไรเลย
นี่ อะไรนี่น้ำปั่น
สมูทตี้เหรอ
โมตี้
สมูทตี้ ไก่ทอด
อันนี้ไก่ทอด
แซ่บวิงแซ่บ
วิงแซ่บวิงแซ่บ
ซื้อทองไหมคะ <laughs> มีขายทองด้วยนะ
ขายทองด้วย
ขนมไดฟุกุ
อันนี้อะไร
อันนี้ซิม
โทรศัพท์ติดฟิล์ม
ดูไดฟุกุว้าว
เอ้ยนี่ไงไดฟุกุเอาไหมล่ะ
น้องอุ้มมาเจอไดฟุกุแล้วค่ะ
กินไดฟุกุแล้วรอบที่แล้วเป็นหมันไปแล้วไดฟุกุ นี่มาเจอที่นี่ <laughs> ท่านผู้ชม รอบที่แล้วเรา
จะไปนครสวรรค์จะไปกินไดฟุกุเป็นหมันวันนี้ได้เจอแล้ว
จะไปกินไดฟุกุ
ไม่ต้องไปถึงคอนหวัน
วันนี้เรามาเจอแล้ว
บ้านหมี่ก็มี แบมเอาไหมเนี่ย กินอะไรดีกินไส้อะไรดีหมูหวานไส้มาก
เอาเลือกดูเลือกดู อันนี้
115 7 ลูกร้อย
เจ้าคุณไดฟุกุนะ เจ้าคุณไดฟุกุ
จากที่ไหนคะ
น้องมาของลพบุรีเราใช่ไหม ของบ้านหมี่ไหม
แถวไหนคะลพบุรีแถวไหนของลพบุรี
บ้านหมี่ไหมหรือมาจากไหน
อยู่ในศูนย์การบิน อ๋อ
อ๋ออยู่ในศูนย์การบิน อ๋อ ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่า ลพบุรีเราก็มีไดฟุกุ ทำไดฟุกุขายด้วยครับไม่ต้องไปถึงนครสวรรค์นะครับมาที่ลพบุรีเรา นี่คนลพบุรีทำเอง <laughs>
ไม่เอาไม่เอา ไอ้แบมเข้าได้ ไม่เอาไป นะคะองุ่นนะคะ
องุ่นอร่อย
คุณป้าแนะนำองุ่นอร่อยลองค่ะ
ร
โอเค
อ
โอเคเลยค่ะ
เมื่อก่อนผมก็เข้าไปบ่อยไปพันปทบ ครับ
ปถบ
ปทบ
ศูนย์การบิน
ศูนย์การบิน ก่อนผมเข้าไปเล่นในข้างในอ่ะ พันปทบ
ศูนย์การบิน
ป้องกันฐานบินอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เข้าไปเล่นกับเพื่อนผมข้างใน <laughs> ในศูนย์การบิน
ค่ะ
ผมอยู่เอราวัณ
ได้แล้ว
ครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปช็อปต่อ
เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ฝรั่ง
ฝรั่งอันนี้ฝรั่งนะคะผักสีดานะคะไม่ใช่
กิมจู ไรเมล็ด
ชาวต่างชาตินะคะ
นี่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา อันนี้โหท่านผู้ชมอันนี้น่าอร่อยมากไข่ปลาหมึกทอด อันนี้ไก่ซิ่งไก่เขย่าครับ มะม่วง อยากจะให้ ท่านผู้ชมดูทั้งสองฝั่งนะฮะ แต่ก็ ไม่รู้ ว่าจะดูได้ทั่วหรือเปล่า คือสินค้าเยอะแยะมากเลยครับ
น่าอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่ นี่อะไรเอ่ย
ไม่ต้องลังเลใจหอยทอดร้อนๆหอมกรอบอร่อย
เขาเรียกว่าอะไร
ครับ
อะไรนะ
สูตรเด็ดร้อนๆกรอบ
มาร์ชเมลโล่ไหม
20 บาท
ใช่มาร์ชเมลโล่ไหม
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ใช่มาร์ชเมลโล่
จะซื้อติดมือกลับบ้าน
เคลือบช็อกโกแลต
อร่อย
ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่างรับประกัน
หาละ10 บาท
ลองดูไหม
แน่นอนครับ
ลองดูไหม
ลอง
ลองดู
หอยทอดสูตรเด็ดสูตรดั้งเดิม
จะให้
แล้วจะให้ น้องอุ้มลอง
เป็นหนูทดลองยาอีก
เป็นหนูทดลองยานะฮะอันนี้
สดๆใหม่ๆ
มาร์ชเมลโล่
อร่อยเด็ด20 บาท
สีสันน่ารับประทานมาก
ของร้านกล้วยกล้วย
อะไรอ่ะ อะไรดีอ่ะอะไรน่าอร่อยอ่ะ
มีหลายแบบมีหลายแบบครับ
ชิมรส
ดูสีสันเนี่ยสวยงามมากเลย
สดๆใหม่ๆกรอบ
นี่พี่แนะนำที่เขาแนะนำว่าแบบไหนอร่อย
แถวนี้อร่อย
กันสดๆใหม่ๆไปซื้อกลับบ้านฝากคนที่คุณรักรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับเชิญเลยนะครับทางด้านนี้หอยทอดรสเด็ด
มาลองดู
กล้วยชื่อนี้รับประกันความอร่อย
ได้แล้ว
หอยทอด
นี่เอาไปจุ่มช็อกโกแลต
หอยทอดรสเด็ด
นี
กล้
่
วยอร่อยเด็ด20 บาทเท่านั้นครับ20 บาท
อุ้ยน่าอร่อยอ่ะ
รสเด็ดหอยทอดสูตรเด็ดสูตรดั้งเดิม
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆกรอบกันหอม
อันนี้น้ำแข็ง
ให้มันเย็นนะมันแข็ง
อ๋อ ท่านผู้ชมครับ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก จุ่มช็อกโกแลตแล้วก็
เปิดโอกาสท่านอยู่ด้านนี้
เอาไปแช่กับน้ำแข็งแล้วก็
ไม่ต้อง
เป็นแบบ
ใจหอยทอด
จะพูดยังไงอ่ะมันเหมือนไอติมช็อกโกแลตเลยอ่ะ
อร่อย
เหมือนไอติมช็อกโกแลตเลยไอติมเชื่อมช็อกโกแลตอ่ะ
ร้อนกรอบของร้านกล้วยกล้วย20 บาทครับสองมือล้วงกระเป๋า
ชิมไหมอ่ะ
ก้าวเข้ามาเลยครับ
ฮะ ลองมาดิลองชิมดิ
มันก็อร่อยแต่เขากินหวานไม่ค่อยเก่ง
หรือจะติดต่อคุณใจอยากดีก็ได้ค่ะ
ก็อร่อยแบบหวานๆเขาไม่เอาละ
084 340 0065 นะคะ
หวาน
เบอร์โทรศัพท์
อันนี้ ข้าวหลาม ข้าวหลามครับข้าวหลาม
กระบอกละ30 บาท ไม่แพง
อันนี้อะไร
อันนี้
ขนมจากแปดริ้ว กับทอดแหนม
แหนมหมู
ฮะ ขนมจีนไหมล่ะ ขนมจีนไหม ฮะ ตรงไหนดี ไปดิเดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมกินขนมจีนดูครับ อยากบอกว่าลูกค้าเขาเยอะมาก
ผสม สองจาน เอาน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่า
ไม่ต้องเอาน้ำแข็งนะคะ เอายกเลยขนม
น้องบุ้มเราสั่งน้ำยา
ขนมจีนน้ำยา
ป่าผสมกะทิ
ป่าคนกะทิ
นะฮะ เราลองมาชิมดูว่า
มาแล้ว
ขนมจีนจะอร่อยแค่ไหนนี่ไงมาแล้ว
น่าอร่อยไหม
ดูกัน
ร้อนๆเลย
สีสันน่ารับประทานมากครับ
ต้องขอตัวกินก่อน
เดี๋ยวขอตัวกินแป๊บหนึ่ง
ขอตัวกินแป๊บนึงเดี๋ยวพาชมต่อเดี๋ยวพาเดินต่อ ผักสดๆ มาชิม กินกันเลยหิวแล้ว
อันนี้แมงลัก
เชื้อเชิญ
ขนมมีมะข้นควัน
ทอดรสเด็ดร้านกล้วยกล้วย
หอยทอด
อันนี้อะไรหอยทอด
รับประกันความอร่อยสูตรเด็ดสูตรดั้งเดิม
โอ้ ย
หอยทอดตัวใหญ่ๆ
ท่านผู้ชมครับ
หอยใหญ่ไข่แดง
หลังจากที่เมื่อกี้ พาแวะชิมขนมจีนน้ำยาเมื่อกี้ โอ้รสชาติแบบ อยากจะบอกว่า ดูเด็ดเผ็ดมันมาก จี๊ดจ๊าด ตอนนี้ยังเผ็ดไม่หายเลย
แสบลิ้นอ่ะ
คนหนาแน่นมากเราจะเดินไปเรื่อยๆ หายใจลำบากมากเลยครับคนแออัดมากหายใจก็ไม่ค่อยสะดวก ทั้งแมส ฝรั่งไหลเมล็ด ท่านผู้ชมครับอยากจะบอกว่า สินค้าเยอะ แยะมากมายจนดูจนลานตานะฮะ ถ้าจะว่าตาลายเลย อันนี้เบอร์เกอร์ ไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่าง
อร่อย นะคะเชิญมาพิสูจน์ความอร่อยค่ะนกกระทาหันสูตรของเมืองสุโขทัยอร่อยถึงใจแน่ๆนกตัวใหญ่ๆน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆนะคะหมักด้วยเครื่องเทศสมุนไพรและให้เข้าถึงเนื้อในเลยนะคะเอามาย่างไฟ
อันนี้ เป็นร้านยำ
เปื่อยค่ะรับรอง น้ำจิ้มสูตรเด็ดๆทาน
เราเดินออกมาข้างนอก ถือว่านอกที่สุดแล้ว อยู่ที่ประมาณจะเกือบจะถึงทางเข้าหน้างานละ อันนี้เป็น ขายทาร์ตไข่นะแต่ตรงนี้เป็นร้านมัจฉากาชาดนะประจำปี ก็จะมีการจับรางวัลนะครับการตักไข่ ก็เรียกว่าไข่ พญานาคนะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์เป็นรางวัลใหญ่ ข้างในก็จะเป็นทีวีพัดลมนะฮะ อันนี้เราก็ยืนอยู่
บรรยากาศรอบๆเนาะ
ตรงช่วงทางเข้างานนะ บอกว่า อากาศก็ ร้อนอบอ้าวอะ ไม่ไหวนะฮะ
ร้อนมาก
อันนี้อะไรเอ่ยเริ่มต้น19
เป็นชานม
ชานม
ไข่มุก
เดี๋ยวเรา ได้ยินว่า น้องๆทีมงานที่มาด้วยกันก็รู้สึกว่าจะออกไปแล้วโทรมาบอกเมื่อกี้นี้ เราก็เลยยังไม่ได้เข้าไปชม <laughs> คอนเสิร์ตกันเลยยังไม่ได้เข้าไปชมคอนเสิร์ตเลยรู้สึกว่า
ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดู
น่าจะคนเยอะ น่าจะคนเยอะเข้าไม่ได้ครับก็เลยต้องออกมา เมื่อกี้โทรมาบอกว่าออกมารออยู่ข้างนอกแล้วรออยู่ที่รถ เราก็จะกลับมา หาน้องๆนะฮะ
ร้อนอ่ะแต่ได้ลม
โหท่านผู้ชม
ค่ะ
เดินออกมานี่บรรยากาศแบบ
เย็นอ่ะ
สดชื่นมากเลย ลมเย็นดีมากเลย <laughs> ไม่เหมือนกับอยู่ข้างในเมื่อกี้นี่
ข้างในเมื่อกี้จะเป็นลมอ่ะ
ข้างในเมื่อกี้จะเป็นลมไม่ได้คนแออัดอากาศร้อนมากครับ คนแย่งอากาศหายใจกัน ออกซิเจนก็แทบจะ คือออกซิเจนน้อยมากนะครับเพราะคนแย่งอากาศกันนะครับคนแออัดมาก
ชื่นใจ
พอออกมาตรงนี้บรรยากาศเย็น เพราะว่าได้ รับลมแล้วก็ความเย็นจาก น้ำนะครับข้างๆนี่คือคลองน้ำนะครับ ข้างๆนี้คือคลองน้ำที่ผม จับกล้องให้ดูเนี่ยคือ เป็นคลองชลประทานฮะ
แต่วันนี้ชื่นใจ
ที่ ใช้สำหรับแข่งเรือยาวกันในช่วงกลางวันนะ
ใครได้อะไรไม่ได้อะไรไม่รู้อ่ะวันนี้ใครได้อะไรไม่ได้อะไรไม่รู้อ่ะวันนี้น้องอุ้มได้ไดฟูกุแล้วครับ
น้องอุ้มได้ไดฟุกุไปกินแล้ว
ได้ไดฟูกุแล้วยิ้มแฉ่งแล้วครับ
<laughs>
ปากว่างแล้ว
วันนี้ไดฟุกุไม่เป็นหมัน
ไม่เป็นไรแล้วครับได้แล้วนะไม่ต้องไปถึงคอนหวันมาถึงบ้านหมีก็ได้กินไดฟูกุ
ไดฟุกุ
ชาดาม เราจะเดินตามไปหาทีมงานของเรานะครับไปรอที่รถ ไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้
นั้นนี่ เครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์พวก ของเล่นต่างๆฝั่งนี้ก็เงียบเหงานะฮะเพราะว่า คนเข้าข้างในกันหมดนะเข้าไปดูคอนเสิร์ตอยู่ข้างในกันหมด
4 ทุ่มแล้วอ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเงียบเหงานะฮะ ขณะนี้เวลาก็
ประมาณ
ประมาณอยู่ 4 ทุ่มฮะ
คอนเสิร์ตเขาก็เล่นกันแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถ ท่านผู้ชมอยากจะบอกว่า โอ้กินขนมจีนมาจุกๆอิ่มๆเมื่อกี้ รีบเร่งเดินมาหาน้องๆอยากจะบอกว่าอ้วกแทบพุ่งนะครับจุกก็จุก
แล้วล่ะ จะอ้วกแล้วครับท่านผู้ชม
ดูสิ นี่
ว่าไงคะ อีอยู่ในรถอี ไปไหนอะ เอ้าหายไปไหนอะ เรา ซักอะมหูเอ้า ไปยังที่ไปนั่งก่อน
นี่เรามาเจอน้องๆกันแล้วนะครับอยู่ที่รถ เรามาถึงรถกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามาถึงรถกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เจอน้องๆกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอีกคนหนึ่งยังตามไม่เจอนะครับหลงนะครับหลง เดี๋ยวเราไปสอบถามกันดีกว่านะครับว่า
ดู ลิงเขาพูดละแลนมาได้ดิ กำลังเอาของคุณ
อีกคนหนึ่งหายไปไหนนะฮะ
ที่กูขับมา